มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนฝน สามสิบเอ็ด จังหวัด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางนะคะ โดยมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกรรโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกรรโชกแรงไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น อันหนึ่งนะคะในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายน หกสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างนะคะ จะเคลื่อนเข้ามาบริเวณทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นได้ค่ะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน และยังคงมีน้อยถึงปานกลางนะคะ เว้นแต่บริเวณทางภาคเหนือตอนบนที่มีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน จะมีมากขึ้น เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนและอากาศไม่สามารถลอยตัวได้ดี ทำให้การระบายของอากาศมีน้อยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก น่าน พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี และกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ